หรือไม่ก็ snipe
เอาเอานี้ไป เอา วี เอส Broken ไปกัน
โอเคโอเคโอเคป๊อป
อะไรวะ
โอเค snipe ไม่ยากนะป๊อปอุ้ย
อุ้ย
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ Meliodas ใน Infest Sea นะครับคลิปนี้เนี่ยเอาจริงๆเนี่ยผมใช้เวลาตัดสินใจในการทำเนี่ยหลายวันมากๆนะครับจริงๆก็ตั้งใจว่าจะอัดคลิปตั้งแต่ สองสาม วันที่แล้วแหละแต่ว่าตั้งแต่ผมเนี่ยเห็นหน้าเพจ Infest Sea เนี่ยเขาประกาศว่าจะมีการเก็บรวบรวมยอดเติมสะสมไปแลกรับของรางวัลเนี่ย ผมก็ตั้งตารอนะแล้วก็คิดในใจว่ากูจะเติมหรือว่าไม่เติมดีเพราะว่าล่าสุดเนี่ยหน้าจอคอมผมเพิ่งพังแล้วผมก็ซื้อจอใหม่มานะซึ่งก็โดนไปเจ็บอยู่เป็นจอสามร้อยหกสิบเฮิร์ตซ์นะซึ่งบอกเลยว่ากระเป๋าแฟบอะแต่ว่าผมคิดไปคิดมานะคนดูน่าจะอยากแบบ อยากดูช่อง Meliodas รีวิวอะเออผมก็เลยตัดสินใจเติมไปนะแต่ว่า point เนี่ยผมอาจจะยังไม่ใช้นะเพราะว่า อยากได้แค่ของฟรีอะครับแล้วก็ของฟรีเนี่ยผมเห็นเขาขายในกลุ่มเนี่ยแพงมากมีพี่คนนึงเนี่ยเปิดได้ เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด เป็นแบบว่า broken นะครับสามารถขายได้ ห้าถึงหกพัน และคลิปนี้นะผมจัดเต็มตีนแน่นอนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะว่ายอดเติมสะสมเนี่ยยอดเท่าไหร่บ้างจะแลกของได้นะเขาก็จะมีตั้งแต่ยอด ห้าพัน สามหมื่น หนึ่ง เอ้ยไม่ใช่ดิยอด ห้าพัน หนึ่งหมื่น สามหมื่น ไปถึง ห้าหมื่น เลยนะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูทีละยอดเลยนี่ ยอด ห้าพัน ก็จะได้กล่องนี้หนึ่งกล่องนะครับ แล้วก็จะมียอด หนึ่งหมื่น มา โอเคจะได้เป็น skin กระทะโอ้โหไอ้เหี้ยหมื่นหนึ่งได้ skin กระทะมาฟัก อันนี้สามหมื่นนะครับ สามโอ้โห อุ้ย อันนี้โคตรสวยทุกคน อันนี้สวยมาก เดี๋ยวขอดูห้าหมื่น นี่แหละห้าหมื่นเนี่ยแหละที่ผมอยากได้นะครับจะเป็นซิกกับ เอส พี หกหก ซึ่งสวยแบบ สวยจัดเลยคือแบบ มันอดใจไม่ไหวเดี๋ยวผมน่าจะรีเกมแป๊บหนึ่งนะแต่ว่าสำหรับใครที่ไม่เชื่อนะว่ากูเติมจริงไม่เติมจริงนี่ดู
ไอ้ยา ไม่อยากเสื้อเลย ว่ากูเหม่อ
หมดตัวเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมดิสปุ๊บให้ของเข้าตัวแป๊บ จริงๆเนี่ยผมลืมไปแล้วนะว่ามันมี Battle Pass ที่เขาอัปเดตเข้ามาด้วยเมื่อกี้ผมก็ไปเลื่อนกลุ่มมานะแล้วก็เห็นผมก็เลยไปจัดแพ็คแปดสิบเวลมาเลยนะแล้วก็ไปกดแลก จี ซี มาด้วยเดี๋ยวมาดูกันว่าสามร้อยเลเวลเนี่ย มันจะได้อะไรบ้างนะครับ แม่งเป็นแบบนี้ทุกทีไอเวนกดปลดล็อก Battle Pass ปุ๊บหลุดเกมปั๊บนะครับ ซึ่งเขาไม่ทำให้มันไม่หลุดวะผมก็ไม่เข้าใจ ซึ่งผมไม่เห็นในกลุ่มมาเนี่ยถ้าเราปลดล็อกเลเวลสามร้อยเนี่ยมันน่าจะได้นี่ด้วยนะครับตัว เอส วี ดี การันตีเลยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูของ rare เลยแล้วก็จะแลกไปเปิดกันด้วย ขอดูตั้งแต่ของโหดสุดเลยนะเอามันเลื่อนข้างล่างได้นี่หว่า นี่ของแพงที่สุดจะน่าเป็น เอฟ วี ดี นะโอ้ย เอฟ วี ดี แต่เราไปเริ่มรับตั้งแต่ช่องแรกก่อนเลย ชิวๆไปหวานเจี๊ยบโมเยลแล้วผมที่สงสัยอย่างทำไม Battle Pass เนี่ย ทำไมเขาไม่ทำให้มันแบบว่ารับทีเดียวได้ของเลยวะเขาจะให้มาแบบรับทีละอันสองอันทำไมนะทุกคน คือแบบ มันเสียเวลาครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูแล้วกันว่า ทุกๆกี่เลเวลเนี่ยเราจะได้ของบ้างนะแล้วก็ผมจะข้ามไปตอนที่ผมรับเสร็จเลยละกันสามสิบเลเวลแรกเนี่ยจะได้กล่อง วาเลนไทน์สามกล่อง แล้วก็เป็นช่วงน่าจะเวลหกสิบหรือเปล่าจะได้เป็นเสื้อไอตัวละครโลนนะอุ้ยได้กางเกงด้วยเวลห้าสิบ อันนี้พลาดไม่ได้นะเหมือนน่าจะบอกไม่ตรงหรือเปล่า อันนี้เลเวลหกสิบจะได้เป็นเสื้อนะครับก็คือสายฟรีเนี่ยจะได้เสื้อกับกางเกงเออ ส่วนสายเติมเนี่ยจะมีกางเกงเวลเจ็ดสิบ แล้วก็กระเป๋าแปดสิบแล้วก็เสื้อเลเวลเก้าสิบนะครับส่วนเลเวลหนึ่งร้อยเนี่ยจะได้ตู้ใช่ไหมคอนเซปต์เดิมนั่นไง แล้วก็ข้ามไปเลเวลสามร้อยเลยนะครับที่ได้รับ เอส วี ดี เดี๋ยวหลังจากที่ผมรับเสร็จเนี่ยผมจะเอาไปรีวิวอีกทีละกันเพราะว่าทุกคนน่าจะ เบื่อนะครับถ้านั่งดูผมรับ โอ้โหทุกคนกว่าจะรับของเสร็จน้ำตากูเกือบไหลนะน่าจะใช้เวลาคลิกไปแบบเกือบห้านาทีได้คือแบบนานจัดเขาน่าจะทำแบบ ปุ่มรับทีเดียวมาเนาะคือผมว่านี้มันแบบมันเสียเวลาเกินไปว่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเวลสามร้อยเราจะได้กี่กล่อง น่าจะสัก ร้อยกล่องหรือเปล่าผมว่าน่าจะได้อยู่นะครับเดี๋ยวผมเลื่อนโอ้โหจำนวนมึงเยอะไปพี่ชายใหญ่ กูแลก tier สิบเอ็ดแล้วกันมา น่าจะอีกแค่ร้อยกล่องนะครับผมจะพยายามเลื่อนให้มันได้ร้อยแล้วกันนะ โอ้โหไอ้เหี้ยเลื่อนแรกสองพันมาฟัก นี่น่าจะแปดสิบแปดอะเออว่ะกูโง่ปะเนี่ย อันนี้ห้ากล่องโอเคเดี๋ยวเราไปเปิดกันในเกมเลยนะครับแล้วก็ดูว่าเราจะได้ของอะไรบ้างเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยมาดูไปพร้อมกันนะว่า skin เติมสะสมที่ผมได้รับมาเนี่ยมันสวยคุ้มค่ากับเงินที่เราเนี่ยเสียไปหรือเปล่านะซึ่งของชิ้นแรกที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็น skin กระทะนะซึ่งอันนี้เนี่ยผมถือว่าเขาทำออกมาได้สวยพอสมควรเลยนะแต่ข้อเสียของมันก็คือไม่ได้ใช้เพราะว่าตั้งแต่ผมเล่น WarZ มาเนี่ยน้อยมากที่ผมจะเห็นคนใช้แบบเอากระทะลงเกิดอ่ะนอกจากจะเอาไปทำคอนเทนต์ตีคนหรือไม่ก็ฟาร์มผีนะอันนี้น่าจะพอได้ใช้อยู่ส่วนกระบอกที่สองเนี่ยจะเป็นปืน Honey Badger ซึ่งน่าจะเป็นปืนที่ผมเนี่ยชอบที่สุดในโปรโมชั่นเติมสะสมรอบนี้แล้วนะซึ่งเป็น skin ที่แบบ สวยมากๆทุกคนดูดิ คือแบบ ถ้าถูกกว่านี้นะมันจะแจ่มมากผมว่าน่าน่าจะมีคนสอยเยอะซึ่งราคานี้เนี่ยผมมองว่าสำหรับของแถมเนี่ยถือว่าคุ้มนะพวกพ่อค้าเนี่ยน่าจะเติมกันเยอะนะเพราะว่าเขาน่าจะเก็บ point ไปแลกคูณสองเอาไปขายในอนาคตได้แต่ว่า เรามันแบบ สายแบบจัด skin อยู่แล้วไงคืนนี้แบบสวยจริงๆนะแล้วก็นอกจากมันจะสวยแล้วนะเวลายิงเนี่ยปากกระบอกมันจะเป็นสีขาวด้วยทุกคนเห็นไหม คือแบบ เฟี้ยวอ่ะไม่เหมือนใครเหมือนของ limited โอ้โห scope เป็นสีทองแจ่มแมวแจวเรือแต่ผมพูดจริงนะ Infest Sea เนี่ยหลุดจอขาวค้างบ่อยมากแต่ข้อดีที่ผมชอบมากๆก็คือแม่งทำ skin สวยแต่ผมอยากให้เขาเนี่ยปรับปรุงเรื่องหลุดเรื่องอะไรเหมือนกันนะเพราะว่าเวลาผมเล่นเนี่ยจอขาวบ่อยมากแต่ skin เรื่อง skin เนี่ยยอมรับเลยคือแบบ สวยที่สุดตั้งแต่กูเล่น WarZ มาแม่งสวยชิบหายแล้วก็กระบอกต่อไปเนี่ยจะเป็นปืน Sig Sauer นะซึ่งอันนี้ก็ จะมีลูกเล่นขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างก็คือ ไอ้แสงสีแดงเนี่ยมันจะมีมามาหายทุกคนเห็นไหมเห็นปะ แล้วก็ตัวกระบอกเนี่ยเหมือนจะเป็นตัวหินแตกด้วยนะซึ่งถือว่าแจ่มอะสวย แต่ผมว่าสู้ฮันนี่ไม่ได้ผมชอบฮันนี่มากกว่าคือฮันนี่มันแบบ tier god อะถ้าจัดอันดับ tier skin สวยสุดเนี่ยผมให้เลย number one number two number ตึงเออ แล้วก็ตัวเอฟเฟกของ skin ซิงเนี่ยจะมีไฟรอบๆด้วยนะทุกคนเห็นปะ ออร่าไฟจางๆแล้วก็ปากกระบอกเนี่ยจะเป็นสีแดง ดุดันไม่เกรงใจใครจัดๆแต่สวยจริงนะทุกคน คือแบบเขาทำ skin สวยมากเว้ย Infestation Sea อะ รอยแตกรอยอะไรคือแบบ งามคักๆแล้วก็ต่อไปจะเป็น เอส พี หกหก นับ นี่ เอส พี น่าจะคล้ายๆกันแหละ แล้วก็ตัวปากกระบอกจะเป็นสีแดงเหมือนกันนะแต่ผมลองไปอยู่ที่มืดดิ ว่าออร่าไฟมันจะชัดขึ้นไหม แต่เท่นะกระบอกนี้ โอ้โหคือยิงแล้วรู้เลยว่ามึงเป็นสุลต่านอะ ดูดิ อุ้ยเดี๋ยวต้องเอาไปอัดคลิปลงวอลหน่อยแหละ คือสวยจัด แต่ส่วนตัวผมก็ยังชอบฮันนี่มากกว่านะ เพราะว่า ฮันนี่มันแบบ มันก๊อตไปแล้วอะคือมันแบบมันสวยอะแล้วราคาปืนมันแบบสามารถลงเกิดได้เรื่อยๆได้นะเพราะว่ามันแค่สิบกว่าบาทเอง ดูดิ สวยจัด ขอดูตอน drop ตรงพื้นดิ สามกระบอกปั๊บ โอ้โหปืนจมนะครับ อุ้ยตอน drop มันจะมีออร่าไฟอีกเหรอ อันนี้ เอส พี หก ถือว่าสวยนะแต่ส่วนตัวผมชอบฮันนี่ที่สุดนะครับ ฮันนี่สวยมาก แล้วก็ตัวกล่องเดี๋ยวขออนุญาตลองถือดู น่าจะถือไม่ได้นะครับซึ่งของในกล่องเนี่ยเติม ห้าพัน จะได้หนึ่งกล่องนะครับก็จะไล่ไปเลยตั้งแต่ ห้าพัน หนึ่งหมื่น สามหมื่น แล้วก็ ห้าหมื่น เนี่ยจะได้ทั้งหมดสองกล่องซึ่งของที่ผมอยากได้เนี่ย จะเป็นตัว เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด Broken ผมเห็นเขาราคารับในกลุ่มเนี่ย ห้าหกพัน คือถ้าได้มาเนี่ยถือว่าเป็นของแถมที่แจ่มมาก แต่ว่าอันนี้ขอเปิดไว้ตอนหลังนะเพราะว่า เรายังมีกล่องวาเลนไทน์ ซึ่งกล่องวาเลนไทน์เนี่ยก็ถือว่ามีของที่ผมอยากได้อยู่หนึ่งชิ้นนะจะเป็นตัวกระเป๋า Golden Valentine ซึ่งกระเป๋านั้นก็คือแบบ สวยจริง แล้วของที่ที่ผมได้มาเนี่ยจะมีตู้เซฟ ตู้นี้น่าจะเป็นตู้ limited นะผมจะเรียกมันว่าไอ้หนูจู่ทองแล้วกันทุกคนเห็นปะ เอา เอาสไลด์สองให้ดูไอ้หนูจู่ทอง นี่เห็นไหมมันมีจักรอยู่ไอ้หนูจู่ทองนี่ตู้จู่ทองนะครับส่วนนี้จะเป็นตู้เลเวลหนึ่งร้อย เดี๋ยวผมดูก่อนว่าของที่ผมใส่ไว้นี่ก็จะมีตัว เอฟ บี ดี ซึ่ง เอฟ บี ดี ผมมองว่าเฉยๆนะครับเพราะว่า ผมไม่ค่อยชอบสีชมพูเท่าไหร่แต่ถ้าใครชอบก็อาจจะชอบเลยเพราะว่า มันน่าจะไปแนวกราฟฟิตี้หรือเปล่าหรือคิดไปเอง อันนี้น่าจะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อน นี่แล้วก็จะมีตัวกระเป๋า ผมลองใส่ให้ดูด้วย เห็นไหม กระเป๋า I love you อันนี้ก็น่าทุกคนน่าจะเคยเห็นแต่ว่า ถ้าคลิปนี้ผมเปิดได้ golden คือบอกเลยว่าบอลลัน มาลุ้นกันร้อยยี่สิบสองกล่อง ไม่ออกก็เฮียละมันต้องออกแล้วมาลุ้นเลยกล่องแรกหนึ่งสองสามสี่อุ๊ยเด็ดกับไอ้นี่มา โอเค เก็บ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 ผมว่าเราหยิบมาทีเดียวไม่ได้ว่ะไม่งั้นน้ำหนักมันจะเต็มนะของมันจะตกพื้น คือผมชอบแต่ก่อนนะที่เขาทำแบบว่าน้ำหนักมันไม่มีอ่ะเออเวลาเราเปิดกล่องอะไรมันจะสะดวกอันนี้ผมต้องมาแบบ เปิดเก็บเปิดเก็บบ่อยมากอันนี้ scav SCAR เงินหนึ่งหมื่น โอเคเงินสามหมื่นหุ้ย ดอลลาร์ได้ง่ายนะครับทุกคน ถือว่าแจ่มอยู่ scav SCAR นี้ได้ใช้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเสียบโอ้โห โอ้โอ้อุ้ย scav มาสดะขายได้ตอนนี้เขามี skin Elite Blue ของมาสดะมาอยู่โอเคเบ็ด แม่งหมดยุคตกปลาแล้ว ตอนนี้ชาวประมงไม่ปลื้มนะครับจากที่ผมไปเห็นในกลุ่ม ชาวประมงไม่ปลื้ม วงการตกปลานี่สั่นคลอนมาก คนเขาน่าจะเลิกตกไปเยอะอยู่นะครับ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเสียบสิบเอ็ดสิบสอง โอเค น้ำหนักมันน้อยนะครับสิบสามสิบสี่อ่ะกูกูย้ำย้ำรัวเลยแล้วกัน มาหมด โอเคผมว่าเราย้ำรัวมันก็ไม่นี่นะ น้ำน้ำหนักมันก็ไม่เต็ม โอเคอยู่แต่ไคลแม็กของเราเนี่ยมันคือบล็อก top up ซึ่งเป็นของแบบบอลลั่นตัวจริงอ่ะเออ ของแบบตัวจริงเอาแต่บัลลังก์อ่ะอ่ะ หนึ่งสอง โอเคเงียบกิ๊บ ไอ้เหี้ย กูอยากได้กระเป๋าขอกระเป๋าได้ไหม คือถ้าผมได้กระเป๋าวาเลนไทน์เนี่ยผมจะรัก Infest Sea มากๆผมจะเติมทุกโปรโมชั่นผมสายันแล้วก็สัญญาด้วยเกียรติของลูกเสือหมู่ห้าหมู่เจ็ดหมู่แปดหมู่เก้าหมู่สิบ จัดให้กูเถอะ โอ้โหกระเป๋า จะไม่มาจริงๆเหรอน้องชายพี่ โอ้โหขนาดกูสาบานด้วยเกียรติของลูกเสือนะ ว่าจะเติม Infest Sea บ่อยๆ จะรักเกมนี้มากๆจะไม่เปลี่ยนใจเลยด้วย โอ้โหแต่มึงไม่ออกกูจะเปลี่ยนใจนะ มา ยี่ห้ากล่องเปิดแบบรวดเร็วแบบ no สน no care เรายังไม่ได้เห็นท่าทีฮัลโหลน้องชาย backpack วาเลนไทน์ของที่มาปึกใต้เนี่ยคือมังดงดีขนาดไหนอะทำไมอ้วกไม่ไล่อะไอเวนเอ้ย อยากได้ มา อันนี้คือไคลแม็กของเราแล้วเดี๋ยวผมจะไปเรียกลูกกระจอกมาช่วยลุ้นนะเพราะมันมีแค่ห้ากล่องและราคากล่องเนี้ยผมพูดจริงๆนะเขาขายกันในกลุ่มอยู่ประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อยบาท คือถ้ากูเปิดได้แบบ ฟาร์มาร์เอลเอสเนี่ยคืองอมนะเดี๋ยวผมไปเรียกลูกกระจอกแป๊บอันนี้เนี่ยผมตามตัวนำโชคอย่าง iPhone น้องชายสุดที่รักของผมมานะซึ่งรอบนี้เนี่ยถ้าเป็น iPhone ผมว่ามาของดีแน่
Sound resumed.
iPhone น้องชาย
ว่าไงพี่
กล่องนี้เนี่ยมีมูลค่าเกือบพัน
กล่องละพันนะนะ
เออ
แล้วมันได้เหรอ
เองว่าห้ากล่องเนี้ยพี่จะได้ snipe ไหม
ทนายเนี่ยทนายทนายครับอะไรเนี่ยเนี่ย
เอากล่อง snipe ไง อันนี้เป็นกล่องเติม top up เนี่ย เอ็งว่าพี่จะได้ไหม snipe เนี่ย
อะไรดีสุดเนี่ยทนายอะไรดีสุด
เอาไงพี่ขอไอ้พวก broken เพราะไป craft ขายได้ แต่ว่าไอ้พวกเนี้ยเป็น snipe ซ่อมไม่ได้ เอ็งจัดให้พี่ได้ไหมพี่ขอแถวบนแถวบน หรือไม่ก็ snipe
เอาเอานี้ไป เอา วี เอส โบเคนไปกัน
โอเคโอเคโอเคป๊อป
อะไรวะ
ฮัลโหลโฟน
โอ้โห แอล เอส ว่ะพี่
ฮัลโหลอันนี้อันนี้ broken ไงน่ะอันนี้
อันนี้กล่องกล่องพันนะพี่ แอล เอส บอกอะไรอ่ะ
แอล เอส ก็บอกไม่ถึงร้อยได้มั้งน้อง ยังไงน่ะ อุ้ย มาแล้ว อาร์ เก้าสาม snipe ลงวอ
เอาก็สามอะไรเนี่ยเอาเอาสามซ่อมไม่ได้
อาร์เก้าสาม อันนี้ได้อยู่เป็นพันอยู่เป็นพันอยู่ หลักพันอยู่น้องชาย โอเค snipe ไม่ยากนะปั๊บอุ้ย
อุ้ย
เอ ดับเบิลยู
โอ้โหเหี้ยแต่มันแต่มันก็แพงอ่ะ
บอลลั่นคำเมาบอลลั่นคำเมาสองสามพันนะ เอ ดับเบิลยู บอลลั่นคำเมา ไอ้เฮีย
เหี้ย
เอางี้ต่อไปเองให้อะไรพี่
เอาแบบโบเคนเอาแบบโบเคนก่อน
เอาบอก broken นะ broken
กูโดนเกลียน
อู้
โอ้โห
อันนี้ แอล เอฟ broken แอล เอฟ broken โอ้โห แอล เอฟ broken เฮ้ย snipe มาสองแล้วนะ กล่องสุดท้าย
คุ้มแล้วคุ้มแล้วปะคุ้มแล้วปะ
ได้อยู่ ถ้าพี่ดูในกลุ่มเนี่ยมันกล่องละเจ็ดร้อย ไอ้เชี่ยเนี่ยน่าจะสองพันสองสามพันได้เลยเพราะว่ามันใช้สามกระบอกเนี่ยจะ craft snipe ปกติได้หนึ่งกระบอก
โอ้โหก็คุ้มแล้วก็มันก็ได้นะ
ก็ได้นะได้อยู่ได้อยู่ ขออีกกระบอกได้ไหมล่ะได้ไหม
เอาไปเลยกดไปเลย
ปั๊บ อุ้ย
อุ้ย
เหมือนกูแบบมีพรสวรรค์นะ
ได้อยู่ snipe สามกระบอก
คุ้มมากเนี่ยอันนี้คุ้มนะอันนี้คือคุ้มนะ
คุ้มคุ้ม อันนี้ประมาณพันสองพันสาม สองพันหกอันนี้สองพันตีไปสี่พันกว่าบอลลั่นคำเมา ถึงจะไม่ได้ broken ก็เถอะ
ก็คุ้มอ่ะ
เชี่ย คุ้มมากคุ้มบุก คุ้มจัดเลยว่ะ เชี่ยคือผมพูดจริงนะไอ้กล่องนี้มันแบบคุ้มที่จะเสี่ยงนะเดี๋ยว เดี๋ยวผมไปหาผลลัพธ์มาเปิดสักสิบกล่องแล้วกันคลิปหน้าเออคลิปนี้เอาไว้เท่านี้พอนะครับก็เดี๋ยวหลังจากนี้น่าจะเป็นไฮไลท์ของผมนะครับก็สำหรับใครเนี่ยที่ดูคลิปนี้และชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าส่วนคลิปนี้ผมไปแล้วลาไปกับไฮไลท์สุดโหดสุดเทพขอให้ Meliodas Channel ละกันบ๊ายบาย